สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับผม มื้อนี้ มื้อเฮ็ดงานเช้าๆนะครับ วันพฤหัสนะครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนหกโมงนะครับ คือ อากาศบรรยากาศมืดนะครับ แต่ว่าในกล้องแจ้งคักนะครับ ผมเบิ่งครับ ยังเปิดไฟเลยนะครับ ผมบรรยากาศนะครับ มาครับมื้อนี้ สิเฮ็ดหยังเนาะ นี่ครับ ขุดครับ ขุดเอาผ่ายางตรงที่ตัดแล้วนะครับ ออกนะครับ ผมขุดเป็นแนวยาวเลยนะครับ เพราะว่า นายจ้างนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ เพิ่นสิเปลี่ยนนะครับ ผมเพิ่นสิเปลี่ยนผ้ายางใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นผ้าพลาสติกนะครับ ผม มีความหนานะครับ ทนความร้อนนะครับ ทนแดดนะครับ ผม บ่ขาดง่ายๆนะครับนี่ครับ หนานะครับ ผม ก็สิเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนข้างล่าง แล้วก็เปลี่ยนทั้งเทิงนะครับ แต่ว่าตัวตัวนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ ผมนี่ นี่ เป็นผ้ากันเวลาฝนตกนะครับ หน้าหนาวนะครับ ก็ต้องเอาออกลงเอาลงมานะครับ ลงมาวางไว้นะครับ ก็เฮ็ดมาได้สี่มื้อนี้แล้วครับ ผมเฮ็ดผู้เดียวครับ เบิ่งครับ นี่คือคือส่วนสุดท้ายนะครับ ที่ยังบ่เสร็จนะครับ ฝั่งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือหกโมงเช้านะครับ ผม เบิ่งครับ ยังไฟยังแจ้งอยู่เลยนะครับนี่ก็ยังดำปื้อๆอยู่นะครับผม นี่ดำปื้อๆอยู่ครับ ครับ ปั๊มน้ำมันก็ยังเปิดไฟนะครับ ยังบ่ปิดนะครับ ผม ตอนนี้น้ำมันอิสราเอลนะครับ รายงานข่าวนะครับมื้อนี้ก็ ดีเซลนะครับ ผม หกจุดสามเจ็ด นะครับ โอ้บ่แม่นแล้วล่ะเก้าห้า เก้าห้าเป็นเบนซินเก้าห้านะครับ ผม หกจุดสามเจ็ด นะครับ ดีเซลนะครับ แปดจุดสามศูนย์ นะครับ ผมดีเซลจะแพงกว่านะครับอยู่นี่ เพราะรถดีเซลหลายนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องคนไทยกำลังย่างไปเฮ็ดงานนะครับ ผม กำลังย่างไปเฮ็ดงานครับ รู้ว่าเราเฮ็ดงานส่วนใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ ผมนี่ เพิ่นกำลังปักสายน้ำนะครับ ฉีดน้ำนะครับ แล้วก็จะเอารถมาปั่นนะครับ ตีร่องนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ผม ครับ ผมก็จะขุดนี่แหละครับนี่ นี่ครับขุดลงมาสิครับ นี่ครับจอบ จอบขุดนะครับนี่ เป็นหัว คือผ่านไทยนะครับขุดครับ ขุดลงไปจักหน่อยครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ขุดแบบนี้นะครับ ตลอดแนวนะครับ ผม ขุดละเหลืออีกอยู่ ห้าสิบเมตรนะครับ อีกห้าสิบเมตร ตอนนี้ก็ นะครับ ภาพการทำงานนะครับผมของจริงครับผม ไม่ได้จกตาเด้อ ครับ เฮ็ดไปครับ เล่นๆหัวๆไป เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดจังไดครับมัน งานมันหลายครับแต่ละมือหลายหนานะครับเฮ็ดงานผู้เดียว เดี๋ยวก็สร้างนั่นเดี๋ยวก็สร้างนี่นะครับผม มันก็เลยเฮ็ดให้เราเมื่อยนะครับเบิ่งดูครับรถ รถบรรทุกบ้านเขานะครับผม มีนะคันใหญ่เด้อพุ่นนะติดอยู่ทางด่วนเลยนะครับนี่เป็นทางด่วนนะครับ คันไปทางขวา อาจจะไปไฮฟ้านะครับคันไปทางซ้ายจะไปทะเลวิบนะครับผมนี่เส้นนี้ครับ มันคล้ายๆทางด่วนนะครับช่วงนี้รถติดหนักนะครับเพราะว่าคนมาเฮ็ดงานเนาะ เส้นนี้รถจะติดประจำนะครับเพราะมันเป็น นิคมอุตสาหกรรมตรงตรงข้ามกับผมอยู่นะครับผม นี่ครับ อยากเฮ็ดอยู่ครับอันไปเฮ็ดจังไหนเนาะเฮ็ดน้ำเพิ่นนะครับอันโรงงานเนาะพุ่นนะ มีแต่โรงงานนะครับเนี่ยขาวๆนะครับเปิดไฟนะครับ เอาคนต่างชาติบ่เนาะเนาะนี่สิได้เงินดีแท้นะครับ <laughs> โอกาสวาสนาคนเฮามันบ่คือกันเนาะ อ๋อเพิ่นข้ามไปเฮ็ดงานฝั่งพุ่นครับ พุ่นนะครับสวนสตรอเบอรี่ทั้งหลังครับ เพิ่นเปิดสวนใหม่นะครับปีกายนี้เพิ่นบ่เปิดเนาะ ปีนี้เพิ่นเปิดนะครับ เอาละครับเว้าไปหลายอย่างครับเฮ็ดงานก่อนนะครับผมขอตัวเฮ็ดงานแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เรื่องสภาพ ครับ หลังจากที่ขุดนะครับบ่แล้วนะครับเพิ่นก็มาเปิดน้ำนะครับผม ส่วนข้างๆนะครับนายจ้างเพิ่นมาเปิดน้ำนะครับบ่สามารถขุดได้แล้วนะครับผมก็เปลี่ยนงานใหม่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ น้ำเพิ่นแห้งขนาดนะครับบ่เห็นแท่งน้ำนะครับแต่ว่าเป็นท่อส่งน้ำมานะครับ น้ำแห้งนะครับผม ซีบิงเกอร์ตัวหนึ่งก็ มีความรัศมีนะครับรัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางกับประมาณห้าเมตรนะครับความความแห้งของน้ำนะครับ นี่ครับผมก็จะมาเก็บ เศษนะครับผมเศษไม้เศษ ผ้ายางนะครับที่ ล่อออกนะครับจากข้างๆนี้นะครับ นะครับ ล่อออกนะครับ ก็จะมาเก็บก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขุดไม่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นแถวไปนี่แหละครับพี่น้องครับเก็บใส่ถุง นะครับ เก็บใส่ถุงใหญ่พุ่นเด้อพุ่นนะ สามถุงนะครับได้สองถุงละอีกถุงหนึงก็เครื่องแล้วนะครับ น่าจะได้ใส่ประมาณสี่ห้าถุงนะครับผม จะเก็บทำความสะอาดให้เฒ่าแก่นะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็บอกแล้วแต่ว่าหญ้าช่วงนี้ไม่ได้เก็บแล้วครับ มันหลายโพดนะครับผมก็จะเก็บแต่เศษไม้นะครับเศษไม้เศษวัสดุนะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับ ถุงปุ๋ยเขาเนี่ยแหละครับเพราะว่าผม ตัดนะครับตัดให้มันเป็นถุงนะครับเพราะมันจะได้แบกง่ายนะ เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่ เราไม่ต้องตัดก้นมันหมดนะครับตัดแค่ตรงข้างมันนะครับมันเห็นเป็นตรงลงนะครับผม เห็นแบบนี้ครับ งานก็ต้องมี เกินแล้วก็ ก็ต้องมีการพลิกแพลงนะครับผม เพราะว่า เพิ่นเปิดน้ำเขาบ่สามารถสีไปก้นได้นะครับต้องรอให้เพิ่นเพิ่นสิเปิดประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ให้ดินมันชุ่มชื้นแล้วเพิ่นสิเอารถมาตีแปลงนะครับผม แต่ว่าส่วนผมนี่ยังบ่ได้เฮ็ดนะครับนี่ยังบ่ได้รื้อนะครับต้องถ่าตัวแกมาครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ นี่ คำนี้แหละครับได้เงินหลายบาทอยู่เด้อนี่หกแถวครับสตรอเบอรี่เรานะครับเราสิบ่ส่งไผนะครับเราก็สิ เก็บไปขายอยู่ร้านนะครับผม นี่แหละครับ เหตุงานผู้เดียวก็เว้าไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย จังไดก็ ฝากติดตามกันนำเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ ถ้าอยู่ครับช่วงนี้ช่วงเช้านะครับเช้าๆอยู่กะ ยังบ่ฮ้อนปานใดนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าอากาศมันก็อบอ้าวนะครับผมครับ ไม้นะครับก็สิเป็นไม้นี่ครับ เป็นลักษณะคือไม้สนนะครับแต่ว่าถึกน้ำเราก็จะ ผุพังไปนะครับก็สิ ค้ำนี่ก็อยู่ได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะเพิ่นก็จะได้เปลี่ยนไม้หมดไม้หมดแล้วครับพุ่นน่ะ ไม้ครับมันผุหมดแล้วครับ เปลี่ยนไม้หมดก็สิโอ้ลงทุนหลายบาทอยู่ครับ เห็นเพิ่นเว้านะเห็นเพิ่นว่านะครับผม เคเสตอาราเบเพิ่นว่าสินะครับอาราเบเคเสตเพิ่นว่า ใส่เงินหลายครับ นะครับมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับคอยเฮ็ดนะครับ มันจะไปเบือนตายไปเลยนะครับขั้นเป็นลมเป็นแรงมานี่บ่มีผู้ซอยนะครับผม บ่มีคนเห็นจะไหม ว่ามื้อนี้นะจ้างกับบ่มาอีกนะครับ เราไปเที่ยวครับเราพาลูกพาหลานไปเที่ยวครับ นี่ครับก็จะพาเบิ่งบรรยากาศ <coughs> น้ำเพิ่นแห้งแห้งครับผม ออกทุกหัวนะครับออกซ้ำกันหมดนะครับแรงดันน้ำนี่แห้งอีหลีครับ ขนาดเป็นประเทศทะเลทรายด้วยนะครับ ระบบสปริงเกอร์จะเป็นระบบตีนะครับเพราะมันแบบว่า หมุนสามร้อยหกสิบนะครับจะเป็นระบบตีนะครับตีแล้วก็หมุนสามร้อยหกสิบนะครับ แบบนี้ผมว่า แรงดันน้ำจะดีกว่านะครับดีกว่าแบบที่ว่ามันหมุนติ้วๆเลยนะครับ แบบนั้น เอ่อแรงดันน้ำบ่แห้งนะครับผมเพราะว่ามันออก ออกพร้อมกันนะครับมันบ่ได้บีบนะครับตัวนี้มันจะเป็นลักษณะการบีบน้ำพร้อมนะครับ บีบแล้วก็ดีดนะครับผม จังไดก็ฝากพี่น้องนะครับ ผู้ใดผ่านเข้ามานะครับก็ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆของ นายธนาวิพุทธนะครับผม ฝากติดตามช่องผมน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ อยู่ดีสำบายนะครับเด้อรักษาสุขภาพครับสวัสดีครับ